วันนี้เวลา 9:57 น.ณ หอวชิราวุธานุสรณ์ภายในบริเวณสำนักหอสมุดแห่งชาติเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 24 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและคณะข้าราชบริพารร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 รวมพระชนษา 85 ปี พระองค์นับเป็นพระภคินีในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และเป็นพระปิตุจฉาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนานับประการ ทรงก่อตั้งหอวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมค้นคว้าวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ 6 และได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวเนื่องในรัชกาลที่ 6 และเนื่องในพระองค์ทั้งด้านทุนทรัพย์องค์ความรู้และการจัดกิจกรรมต่างๆสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานทุนประจำปีของมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรต่างๆตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจำนวน 13 องค์กร ซึ่งเป็นองค์กรด้านการศึกษาศาสนาสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ประกอบด้วย มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ทุนเพชรรัตนราชสุดาในโรงเรียนราชินีทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ มูลนิธิภูมิพโลภิกขุเพื่อการค้นคว้าและเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนา อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวันในพระอุปถัมภ์ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ทุนสุวัฒนาในศูนย์แพทยศาสตร์ ศึกษาชั้นคลินิกในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรและวชิรพยาบาลในพระอุปถัมภ์